สมัยนี้ครับ ใครๆก็ชอบความคลาสสิกและหลงใหลความคลาสสิกมากเหลือเกินนะและถ้าพูดถึงลำโพงที่มีความคลาสสิกแล้วก็จะไม่พูดถึง Marshall ไม่ได้เลย แล้ววันนี้เราอยู่กับ Marshall Acton สาม ฮะลำโพงบลูทูธสุดคลาสสิกกับความกระทัดรัดและเสียงที่ดีกว่าเดิม วันนี้ฮะเราจะมารีวิวลำโพง Marshall Acton สาม ฮะลำโพงที่เรียกได้ว่าคงความคลาสสิกและพลังเสียงที่ทรงพลังกว่าเดิมฮะพร้อมกับความกระทัดรัดนั่นเองครับผม ไปกันเลย Marshall Acton สาม อัปเกรดคุณภาพเสียงมีการปรับปรุงคุณภาพเสียงให้ดีขึ้นจากรุ่นก่อนหน้า ด้วยการออกแบบ Tweeter ให้ทำมุมออกด้านนอก เพื่อเวทีเสียงที่กว้างมากขึ้นฮะและปรับปรุงท่อนนำเสียงเบส Reflex ด้านหลังใหม่ เพื่อทำให้เสียงเบสทุ้มลึกและหนักแน่นสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมลำโพงมีกำลังขับ หกสิบ วัตต์ ตอบสนองความถี่ สี่สิบห้าถึงสองหมื่น เฮิรตซ์พร้อมคุณสมบัติ Dynamic Loudness ช่วยปรับสมดุลโทนเสียง เพื่อให้แน่ใจฮะว่าเสียงเพลงของคุณนั้นจะเป็นเสียงที่ยอดเยี่ยมในทุกระดับเสียงนั่นเองครับผม มาพร้อม Bluetooth ห้าจุดสอง ฮะลำโพง Marshall Acton สาม อัปเกรดการเชื่อมต่อไร้สายมาเป็น Bluetooth ห้าจุดสอง ส่งผลให้สัญญาณมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะอาการ delay เนี่ยจะลดน้อยลง นอกจากนั้นนะยังมีการรับรองอัปเดตเฟิร์มแวร์แบบ Over the Air ผ่านแอป Marshall Bluetooth ช่วยให้ลำโพงมีคุณสมบัติล่าสุดอยู่เสมอนั่นเองครับผม ลำโพง Marshall Acton สาม ยังรองรับการเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ สามารถเสียบสาย สามจุดห้า จากอุปกรณ์เช่น เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม iPod Walkman อีกทั้งยังสลับระหว่างการเชื่อมต่อแบบมีสายไร้สายได้อย่างรวดเร็วผ่านปุ่มกดด้านบนของตัวลำโพงอีกด้วยครับ Marshall Acton สาม ดีไซน์สุด iconic มาพร้อมรูปลักษณ์สไตล์คลาสสิก โดดเด่นด้วยรายละเอียดที่เป็นดั่ง signature ของแบรนด์ได้แก่โลโก้ Marshall และแถบตกแต่งสีทองด้านหน้านั่นเองครับผม ปุ่มหมุนทองเหลืองด้านบน และลวดลายของผ้าหน้าลำโพงที่ได้แรงบันดาลใจจากตู้แอมป์กีตาร์อีกด้วยฮะ และเดี๋ยวเรามาฟังเสียงสุดเพราะจากลำโพง Marshall Acton สาม กันฮะ ไปเลย
มันจอมันจอมันเจ็บระบมมาจมหัวใจมันนอนระจอยไปจ้างหัวใจมาผู้สาวสีขาวเรือนหอเครื่องไฟในงานมันนำสถานจันหลังคาควันไอสะจอกก็ออกสะเทือนคืนนี้เสร็จข่าวเท่ๆแล้วเนาะเขาคงสีการคงสียาจนกองอย่าแล้วแต่สีเฮ็ดกันโลด
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับลำโพง Marshall Acton สาม ฮะเพื่อนๆ คนไหนสนใจ อย่าลืมไปช็อปได้ที่หน้าสาขา Advice ทุกสาขา รวมถึงเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองฮะ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อม ครบจบในที่เดียว